ใครทำแม่ปรี๊ดขนาดนี้ ใหม่สุคนธวาฟาดกลับไม่แรงแต่โคตรตรง ที่ผ่านมาไม่ว่าแม่ใหม่จะโดนดราม่าเรื่องอะไร แม่ก็ออกมาฟาดเคลียร์ชัดทุกประเด็น อย่างล่าสุดพบว่าแม่ใหม่เจอดราม่าขังหมาไว้ในห้องน้ำอีกแล้ว เมื่อแม่ใหม่เผยคลิปน้องหมา แต่มีชาวเน็ตไม่รู้จริง ได้มาหาว่าแม่ขังหมา จนแม่ต้องออกมาอัดคลิปฟาด พาไปดูห้องที่เกิดเรื่อง มีหน้าต่างถ่ายเทอากาศได้ดี เปิดให้ตลอดทำความสะอาดห้องนี้ทุกครั้ง สะอาดทุกวัน เลี้ยงน้องหมาดีมาก รักเหมือนลูก รักจนกระทั่งไม่ให้เท้าเหยียบดิน ไม่ปล่อยนอนข้างนอก ไม่งั้นงูกัด ยุงกัด ฟังให้จบนะคะ ไม่ใช่ไม่ดู หรือดูไม่จบแล้วมโน แม่ขอฟาดกับคนที่ดูคลิปไม่จบ หรือไม่ดู แล้วเอาคำคนอื่นมาว่าใหม่ ให้เกิดประเด็นดราม่าเกี่ยวกับน้องหมาสามตัวนะคะ คลิปที่ใหม่ลงแล้วดราม่า ใหม่ลบแล้วนะคะ รำคาญค่ะ มาเม้นกันแบบเข้าใจผิดๆ คนไม่ได้อ่าน ไม่ดูก็เข้าใจผิดๆ ตามพวกที่มั่วกันไปด้วย เอาเป็นว่าดูอันนี้อันเดียวจบค่ะ ขอร้องดูให้จบ ก่อนที่จะว่าใครนะคะ เลี้ยงลูกก็เหนื่อยมากแล้ว ก็ต้องมาโดนดราม่าแบบผิดๆอีก เหนื่อยใจกว่า อ๋อ แล้วไม่ต้องแท็กไปหาพี่เก๋ชลดานะคะ เดี๋ยวแท็กเอง เพราะคุยกับพี่เก๋แล้ว พี่เก๋เข้าใจทุกอย่างแล้วค่ะ ตอนแรกพี่เก๋ไม่ได้ดูคลิปก็เข้าใจผิดไปด้วยว่าไม่มีอากาศถ่ายเท และชั้นล่างทั้งชั้นเปิดแอร์ตลอดเวลาค่ะ สบายกว่าพวกคอมเมนต์ไม่ลืมหูลืมตาอีก กินดีด้วยนะคะ เดือนละเป็นหมื่นนะคะ ไม่ปล่อยให้อด อาหารบำรุงสุขภาพ บำรุงขนทั้งนั้น โพสต์นี้ไม่เกี่ยว และไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่เก๋ เดี๋ยวจะดราม่าต่ออีก ใหม่กับพี่เก๋โอเคกันดีค่ะ และพี่เก๋ก็เป็นพี่สาวที่ห่วงน้องคนนี้ เพราะน้องคนนี้อยู่ในสายตาตลอด ขอบพระคุณที่พี่เก๋เป็นห่วงใหม่นะคะ ไม่ร้ายไม่แรง แต่เป็นคนตรง ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
อ่ะ หลายๆคนตอนนี้นะคะมีกระแสดราม่ากับใหม่นะคะในเรื่องของการที่เลี้ยงน้องหมา แล้วก็ขังเอาไว้ในห้องห้องหนึ่งนะคะซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าหลายคนเนี่ย อาจจะดูคลิปก่อนหน้านี้ไม่จบหรืออ่านน้อยก็ตามเพราะฉะนั้นวันนี้ใหม่จะถ่ายให้ดูว่าห้องห้องนี้มันมีหน้าต่างนะคะมันมีอากาศถ่ายเทได้อย่างแน่นอนนะคะกรุณาดูนะคะ อ่ะ เห็นไหมคะถ้าไม่เห็น จะพาเข้าไปดูใกล้ๆอีกว่านี่คือหน้าต่าง นะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าหน้าต่างนะคะหนึ่งบานนะคะ สองบานแล้วก็เปิดหน้าต่างเอาไว้ด้วยนะคะทั้งสองบานเลยนะคะแล้วก็บางวัน ก็เปิดกว้างด้วยค่ะ นะคะเปิดค่ะอันนี้คือเปิดหน้าต่างอยู่ ไอคนที่ดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะที่มันไม่เห็นหน้าต่างแล้วอ่านหนังสือน้อยแล้วก็มาบอกว่าใหม่ขังหมาอยู่ ทรมานหมาบ้างอะไรบ้าง เปิดตาให้กว้าง ไม่อยากใช้คำว่าแหกตา เปิดตาให้กว้างแล้วดูนะคะ นี่คือสภาพห้องน้ำที่ใหม่ขังหมา อย่าเรียกว่าขังค่ะ ใหม่รักหมาเหมือนลูก คุณมาใช้คำว่าใหม่ขังไม่ได้ แล้วบางคนบอกว่ามีมีลูกแล้ว แล้วขังหมาอยู่แบบนี้ทำไมถึงไม่เอาหมาไปให้คนอื่นเลี้ยงขอโทษนะคะ ถ้าหากว่า รักหมาจริง แล้วให้คนอื่นเลี้ยง จะเรียกว่ารักหมาไหมคะ ดิฉันไม่เอาหมาให้คนอื่นเลี้ยงค่ะ เพราะดิฉันรักหมาพอนะคะ นี่คือสิ่งที่เข้ามาเช้าและเย็นทุกๆวันเพื่อมาทำความสะอาดน้องหมาหรือห้องน้ำอุจจาระหรือปัสสาวะก่อน ทุกๆวัน บางครั้งก็เป็นใหม่หรือบางครั้งก็เป็นสามีทำเพราะฉะนั้นอย่าดราม่านะคะ ทำความสะอาดทุกครั้งแล้วก็อาหารก็มีน้ำก็มีนะคะ ซีเรียสตรงหน้าต่างเนี่ยแหละค่ะ นะคะ หน้าต่างเปิดนะคะหมาหายใจออกค่ะ และตอนนี้ที่ไม่สามารถเอาออกไปได้ ก็เพราะว่ามีลูกเล็กอยู่คุณหมอเนี่ยห้าม นะคะเป็น จี ซี พี ดี อันตรายภูมิคุ้มกันน่ะยังไม่แข็งแรงไม่สามารถที่จะเอาหมาเนี่ยเข้าไปเลี้ยงรวมกับลูกได้ นะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องปล่อยให้หมาไปอยู่กับคนอื่นหรือขังเขาเอาไว้แบบไม่มีอากาศถ่ายเทไม่ใช่บางคนไม่รู้แล้วก็คิดว่าใหม่ขังหมาแบบไม่มีหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทอันเนี้ยดูให้จบฟังเยอะๆอ่านให้เยอะๆไม่ใช่ว่าอ๋อคนนั้นเขาบอกคนนี้เขาบอกแล้วเชื่อไปแบบนั้นดูคลิปให้เยอะๆดูให้จบก่อนนะคะแล้วก็อันนี้ลูกสี่เดือนแล้วอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่เดือนเดี๋ยวจะปล่อยออกมาให้เขามาคลุกคลีอยู่ด้วยกันได้แต่ที่ไม่สามารถออกมาให้อยู่ในบ้านด้วยกันได้คือเดี๋ยวเขาจะเป็นภูมิแพ้เข้าปอดบ้างเป็นโรคหนักกว่าเดิมบ้างนะคะหมาดิฉันดิฉันดูแลได้ลูกดิฉันดิฉันก็ดูแลได้เหมือนกันแล้วบางคนบอกว่าทำไมไม่เอาออกไปเลี้ยงข้างนอกไว้ในกรงก็เพราะว่ารักหมาไงคะ เดี๋ยวงูกัดเดี๋ยวยุงกัด ถ้าไม่รักเนี่ย ปล่อยให้แบบ อยู่นอกบ้านแล้วยุงกัดงูกัดตายไปนานแล้วแต่นี่ไม่ใช่ค่ะไม่เคยแม้กระทั่งให้หมาสามตัวเนี่ยเหยียบลงบนพื้นดินเลยด้วยซ้ำมือหรือเท้าเขาเนี่ยนิ่มกว่าคุณอีกการกินการอยู่ดีกว่าคนบางคนอีกด้วยซ้ำที่ใหม่เลี้ยงเพราะฉะนั้น อย่าดราม่าเนาะโอเคนะคะเห็นแล้วนะคะดูนะคะว่ามีหน้าต่างแล้วเปิดเอาไว้เนาะไม่ได้ขังคุณหมอแค่ห้ามอยู่ในช่วงนี้เมื่อไหร่ที่สะดวกแล้วจะเอาออกมาปล่อยเองนะคะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ